ม้าออกแล้ว ขณะนี้ น้องเชียร์เป็นตัวขณะนี้ สิงห์พรชัยเป็นตัวนำ เคก่อสังเป็นตัวที่สอง รักสมานฉันท์ที่สาม ก้องมหาชัยเริ่มแรงขึ้นไป ที่โค้งใต้เก้าสิงห์พรชัยเป็นตัวนำ ก้องมหาชัยเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปดก้องมหาชัยเป็นตัวนำแล้ว สิงห์พรชัยเป็นตัวที่สองกลัดทองที่สามน้องเชียร์ที่สี่ เคก่อสังที่ห้าที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ ก้องมหาชัยเป็นตัวนำอยู่กลัดทองเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง สิงห์พรชัยที่สาม รักสมานฉันท์ที่สี่ ถ่ายไปเป็นน้องเชียร์ ที่ป้ายออกจะออกทางตรง กลัดทองเริ่มแรงทางนอก เป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยก้องมหาชัย รักสมานฉันท์ ขณะนี้กลัดทองเป็นตัวนำแล้ว ติดตามด้วยก้องมหาชัย รักสมานฉันท์และน้องเชียร์ และ พิทักษ์ธงชัย ม้าออกแล้ว ขณะนี้ น้องเชียร์เป็นตัวขณะนี้ สิงห์พรชัยเป็นตัวนำ เคก่อสังเป็นตัวที่สอง รักสมานฉันท์ที่สาม ก้องมหาชัยเริ่มแรงขึ้นไป ที่โค้งใต้เก้าสิงห์พรชัยเป็นตัวนำ ก้องมหาชัยเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปดก้องมหาชัยเป็นตัวนำแล้ว สิงห์พรชัยเป็นตัวที่สองกลัดทองที่สามน้องเชียร์ที่สี่ เคก่อสังที่ห้าที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ ก้องมหาชัยเป็นตัวนำอยู่กลัดทองเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง สิงห์พรชัยที่สาม รักสมานฉันท์ที่สี่ ถ่ายไปเป็นน้องเชียร์ ที่ป้ายออกจะออกทางตรง กลัดทองเริ่มแรงทางนอก เป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยก้องมหาชัย รักสมานฉันท์ ขณะนี้กระหลัดทองเป็นตัวนำแล้ว ติดตามด้วยก้องมหาชัย รักสมานฉันท์น้องเชียร์ และ พิทักษ์ธงชัย